Action วิดีโอค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถึงแล้วค่ะ
เหยียบแล้ว
ถึงปู่ย่าแล้ว
เหยียบ
เดี๋ยวพาไปดูนะครับ มาแล้วลูกหมานมาแล้ว ลูกหลานมากราบสักการะแล้วเด้อ พี่กำลังทำ เลย ตัวนะครับ สวยมากเลย ปูมาแล้ว ปูมาแล้วปู นี่คือปูนะครับมาแล้วครับ พาไปดู ตัวหลังๆนะครับ ปูมาแล้วครับปูมาแล้ว มาแล้วครับปูลูกมาแล้ว หลานมาแล้วเด้อปู่เด้อ สาธุ ท่านอยู่ในเขา อยู่ในเขาเนี่ย เขาที่ท่านอยู่เนี่ย เอ๊ะ อ๋อหางอยู่นี่นี่หว่า อ๋อทะลุออกเขาแล้วออกหางมานี่
พ่อผู้ ป้าขา ป้า
ปู่พุทธชงสีฟ้า สวยมาก
สวยมาก
สาธุ มีค่ะดูยาก ขอบคุณค่าก่อน ก่อน ในถ้ำเลยนะครับ ในถ้ำเลย นะ ไปไหว้แล้ว พี่เจได้เลขอะไร
เก้าอืม
สอง
สอง
ศูนย์สี่
สองศูนย์สี่อันนี้พอมีเลขสามศูนย์
พอมีล่ะ
สองเก้า
สามอะไรนะ
สาม
ศูนย์
ศูนย์
เก้า
เก้า
โอเค
เจ็บไหม
อ่า
พ่อไม่อยาก
แม่น้ำโขง
อะไร
เอ๊ะ กินหรือยังค่ะ
พ่อถ่ายวิดีโอ
กินแม่น้ำเนี่ย
อ่า
นะ ครับ นี่เราอยู่ที่ไฟฉายหน่อย
ไปดูหน่อย ฮะ
อยู่ที่แม่น้ำโขงนะฮะวันนี้ โอ้โห ดูสิครับ
ฟ้ามันมีสุริยุปราคาด้วย
ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวเลยนะครับ
มา ฟ้าส่องพระจันทร์ดิสุริยุ
ตรงเราอยู่กับตรงนี้ ฮ่ามาแล้ว ฮักนะ
เจ๊เจ๊ดูนี่
ฮักนะ บึงกาฬ
ป้า
อยู่สุดเลยครับ มีแม่น้ำโขงตรงนี้ทางลงเรือนะครับ เด็กๆว่าไง บายบาย
ไปฟังแล้วสุริยุป
ดูพระจันทร์ครับ
เหมือนไหม
พระจันทร์ โอ้โห สวยมาก